น้ำแข็งไสเป็นหนึ่งในวิธีทำของหวานรับประทานเพื่อคลายร้อน เมื่อกว่า 70 ปีมาแล้ว น้ำแข็งไสเป็นที่รู้จักโดยนำก้อนน้ำแข็งมาใสไปมา ผ่านใบมีดบนแผ่นไม้ ใสเป็นเกล็ดน้ำแข็งบางๆ 10 กว่าปีต่อมาที่ใส่น้ำแข็งได้พัฒนาเป็นเหล็กหล่อมือหมุน มีแท่นจับก้อนน้ำแข็งให้หมุนเป็นวงกลมผ่านใบมีด และเมื่อ 20 ปีมานี้ เมื่อมีการทำน้ำแข็งยูนิตก้อนเล็กๆจำหน่าย ผู้ผลิตเครื่องทำน้ำแข็งไสก็พัฒนาเครื่องให้เล็กกระทัดรัด ใช้กระแสไฟฟ้าในการใส่น้ำแข็งยูนิต หรือใส่น้ำแข็งที่ทำเองในช่องแช่แข็งตู้เย็นที่บ้าน ราคาก็ถูกลงเรื่อยๆ เหลือเพียงเครื่องละ 400 บาทเศษ จนถึง 1,000 บาทเศษ เป็นที่นิยมกันทั่วโลก แม่บ้านนิยมมีไว้ในครอบครัว วัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำแข็งไสที่เป็นตัวยืนหลัก คือน้ำหวานเข้มข้น แต่งกลิ่น เลียนกลิ่นธรรมชาติ มีขายสำเร็จรูป หลายกลิ่น หลายสี หลายยี่ห้อ สำหรับราดบนน้ำแข็งใสให้ดูสวยและมีรสหวาน วัตถุดิบอีกอย่างคือธัญพืช หรือเนื้อในของเมล็ดพืช เช่น ลูกชิด ลูกจาก ถั่วแดง ขนุน ข้าวโพด ลูกตาล หรืออื่นๆตามชอบ วันนี้นำวิธีต้มธัญพืชใส่ในน้ำแข็งไส คือเฉาก๊วย ที่สามารถเลือกพิมพ์สวยๆ รูปทรงต่างๆ ตามชอบเองได้ ไม่ต้องใช้เฉาก๊วยเป็นเส้นหรือทรงรูปเต๋าแบบเดิมๆอย่างเดียว ทั้งสามารถกำหนดปริมาณในแต่ละคราวได้ ไม่เหลือเก็บไว้ในตู้เย็นอีกต่อไป ปริมาณเฉาก๊วยที่ได้ก็ได้มากขึ้นเกือบเท่าตัวในจำนวนเงินที่จ่ายเท่ากัน และอีกธัญพืชหนึ่ง สาคูเม็ดใหญ่ มีวิธีต้มอย่างไรให้สาคูเม็ดใหญ่ใสทั่วเม็ดทุกเม็ด ไม่มีไตขาว วิธีทำเฉาก๊วยเลือกพิมพ์เองได้ ผงเฉาก๊วย 50 กรัม น้ำสะอาด 100 ml นำน้ำสะอาดไปละลายผงเฉาก๊วย นำน้ำสะอาดอีก 400 ml ใส่ในกระทะ ยังไม่ต้องจุดไฟเตาแก๊ส นำผงเฉาก๊วยที่ละลายน้ำแล้วลงในกระทะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้ว ตอนนี้จึงเริ่มจุดเตา ใช้ไฟปานกลาง คนไปเรื่อยๆจนเดือด ข้น สีน้ำเฉาก๊วยวาวาม ตักใส่พิมพ์ลวดลายต่างๆที่เลือก ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วจึงแกะออกจากพิมพ์ แล้วเราก็ได้เฉาก๊วยที่รูปทรงลวดลายสวยงามไว้ประดับน้ำแข็งไส วิธีต้มสาคูเม็ดใหญ่ให้ใสทั่วทุกเม็ด ต้มน้ำให้เดือด นำสาคูเม็ดใหญ่ปริมาณเท่าที่ต้องการ ลงต้มนานประมาณ 15 นาที เมื่อครบ 15 นาทีปิดไฟ ปิดฝา ทิ้งไว้ 1 คืน รุ่งเช้านำมาล้างน้ำสะอาด 2 รอบ ต้มในน้ำเดือดอีก 15 นาที เมื่อครบ 15 นาที ปิดไฟ ปิดฝาทิ้งไว้จนกระทั่งเย็น ใช้เวลารอคอยประมาณ 20 นาทีขึ้นไป เม็ดสาคูจะสุกใสทั่วทุกเม็ด นำเม็ดสาคูที่สุกใสทั่วไปล้างน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้เราก็ได้สาคูเม็ดใหญ่ สุก ใสทั่ว ไว้รับประทานกับน้ำแข็งไส